ผ่านไปนะครับ Amateur Women Ski หนึ่งพันห้าร้อย Stock กับรุ่นถัดไป Pro Am Ski Light ครับ Two Stroke Stock เตรียมพร้อมออกสตาร์ทครับ สัญญาณนกหวีดจากจัสตินลีครับ สตาร์ทเครื่องยนต์
Pro Am Ski Light Two Stroke Stock ครับ สิบรายชื่อนักกีฬาครับ นันทวัฒน์สิงห์อุไร อานนท์หงกลางมาเจอกันอีกแล้วครับ ภาคินสารสัน อาคินนิพัฒน์เจริญ อิสเลศเหลี่ยมเพ็งนภัสสุพัฒนกุลนะครับ คุณประโมทศรีวิเชียร คุณสมานชัยมาลัยศรี คุณนวินรัตน์ควรทรงธรรมนะครับ และคุณณัฐพฤกษ์คำนวณครับ ทีมแข่งจากดากอนเจสกีทีม พี ที ที ลูบิแคนเจสกีทีม แม็กซิมาพาวเวอร์แลบมอเตอร์สปอร์ตนะครับ ยามาฮ่าฮีโร่เจ็ต เค สี่สิบห้า แม็กซิมาทีมพาวนะครับ ตาปีเจ็ต เค ที เจสกีครับ ออกสตาร์ทแล้วครับ หมายเลขสิบเก้าครับตามมาด้วยหมายเลขสามสิบสามแหละครับ โอ้พลิกขึ้นมาเป็นอานนท์หงกลางขึ้นมานำตามมาด้วยภาคินสารสันครับ นันทวัฒน์สิงห์อุไรขับขี่ในเรือหมายเลขเก้าสองเจ็ดนะครับเดี๋ยวต้องไปตามหา อยู่ตรงไหน ผู้นำยังไม่เปลี่ยนแปลงอานนท์หงกลางนะครับอยู่ในตำแหน่งอันดับที่หนึ่ง อันดับที่สองหมายเลข ที สามสิบสาม ภาคินสารสันครับอันดับที่สามแล้วครับเก้าสองเจ็ดนั้น นันทวัฒน์สิงห์อุไรครับอันดับที่สี่หมายเลขตองสองนะครับ ณัฐพฤกษ์คำนวณครับตาปีเจ็ดและอันดับที่ห้าและหกเป็นหมายเลขสามสิบเก้านะครับ และหมายเลขสี่สี่ห้าครับ สวัสดีกองเชียร์ของพี่เปิ้ลนาครศิลาชัยในไลฟ์สดด้วยนะครับ live streaming กองเชียร์ก็ run หมายเลขตองหกปีศาจตองหกนะครับพี่เปิ้ลนาครขึ้นมาครับ เป็นกองเชียร์ตัวจริงครับต้องขึ้นผู้แชร์ครับเพราะผู้แชร์เท่ากับผู้เชียร์ครับ นี่แหละครับขอบคุณกองเชียร์นะครับ ทุกๆท่านด้วยนะครับเราร่วมกันแชร์ร่วมกันเชียร์ร่วมกันให้นักแข่ง ไทยนะครับนักแข่งทีมชาติไทยนะครับขยายวงสร้างชื่อเสียงประกาศให้คนไทยได้รู้ตอนนี้คนทั่วโลกรู้แล้วครับว่า นักกีฬาเจ็ตสกีไทยนั้นเก่งกาจขนาดไหนเป็นเบอร์หนึ่งของโลกนะครับ เรามีแชมป์โลกเยอะมากนะครับ ในรูปแบบของกีฬาเจ็ตสกีครับ เรามาร่วมกันแชร์และก็เชียร์ให้กองเชียร์ชาวไทยครับมาร่วมเชียร์ ซุปตานักแข่งนะครับคนโปรดของท่านนะครับ ในการแข่งขันกีฬาครับก็จะมีการแข่งขันในรูปแบบของการสะสมคะแนนในระดับประเทศนะครับซึ่งประเทศไทยนั้นมีนักกีฬาที่สร้างชื่อเสียงนะครับแล้วก็คว้าแชมป์โลกเนี่ยเยอะครับเรามีคะแนนสะสมเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งคู่กับสหรัฐอเมริกามาต่อเนื่องนะครับถึงห้าปีเลยทีเดียวครับและปัจจุบันนี้การแข่งขันเจ็ตสกีมีการจดเป็น World Series แล้วด้วยนะครับคือมีการรวมคะแนนจากสนามการแข่งขันใหญ่ๆนะครับของโลกนำมารวมคะแนนกันสรุปว่าในแต่ละปีนั้นนักกีฬาคนไหนรุ่นไหนที่มีคะแนนสะสมตลอด ปีทั่วโลกครับเป็นอันดับหนึ่งแหละครับซึ่ง World Series นั้นเจ้าของลิขสิทธิ์คือประเทศไทยเราเองครับ วันนี้ไม่ใช่แค่นักแข่งเราเป็นเบอร์หนึ่งของโลกนะครับสนามการแข่งขันนะครับแล้วก็รูปแบบการจัดการแข่งขันของเรานี้ก็ถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งของโลกด้วยเช่นเดียวกันครับ ในปัจจุบันนี้นะครับ World Series นะครับในการจัด ranking เนี่ยก็มีสนามการแข่งขันในสหรัฐอเมริกาครับ สนามการแข่งขันในยุโรปนะครับสนามการแข่งขันในประเทศไทยเนี่ยแหละครับที่เข้ามาร่วมจดเก็บคะแนนครับและในอนาคตยังมีอีกหลายประเทศที่กำลังเดินทางเข้ามาดูงานการแข่งขันกับเรานะครับเพื่อที่จะพัฒนามาตรฐานขึ้นมาเพื่อจะเข้าร่วมใน World Series กับประเทศไทยเราด้วยนะครับ ผู้นำเข้าเส้นชัยครับหมายเลขสิบเก้าอานนท์หงกลางครับตามมาด้วยหมายเลขสามสิบสามภาคินสารสันครับ โอ้แล้วดูเหมือนเกมพลิกครับคุณน็อตนะฮะ ในรุ่นนี้นันทวัฒน์สิงห์อุไรนั้นนำมาใน
ฮะ
moto ที่หนึ่งครับ คะแนนหกสิบคะแนนนะครับแต่ว่าใน moto ที่สอง final นี้ นันทวัฒน์สิงห์อุไรไปเข้าที่ห้าครับ
โอ้โหตกไปนู่นเลยฮะ
จากที่สามหล่นไปที่ห้าได้อย่างไรไม่แน่ใจนะครับส่งผลทำให้การรวมคะแนนอย่างไม่เป็นทางการครับผู้ที่เข้าเส้นชัยอันดับที่หนึ่งใน moto สุดท้ายนี้นะครับเรือแข่งหมายเลขสิบเก้าจาก พี ที ที Lubricant Jet Ski Team ครับ รวมคะแนนได้เป็นทางการอานนท์หงกลางคว้าแชมป์ Pro Am Ski Light Two Stroke Stock ครับสนามอุทัยธานีแหละครับ